สวัสดีค่ะ วันนี้น้ำพาเพื่อนๆมาตรงแม่น้ำหลังบ้านนะคะ แต่ตอนนี้คือน้ำมันไม่ไหลแล้ว เพราะว่าหิมะอะไรพวกนี้มัน <laughs> มันไปหมดแล้วนะคะ มันก็จะมีแค่เป็นหินหินอยู่นะ แล้วทีนี้วันนี้น้ำจะพาเพื่อนๆมาดูอันนี้ค่ะ กระเทียมป่านะคะ มันชอบอยู่ตรงที่แบบว่ายังไงอะ เป็นที่ อืม อะไรเอ่ย เป็นที่ชุ่มน้ำนะคะ นี่มันเป็นป่า อืม ป่าดิบชื้นอะไรประมาณนี้ ป่าชื้นๆนะคะ ถ้ามันอยู่ชื้นๆแล้วมันแบบดินอุดมสมบูรณ์น่ะ จะเป็นแบบพวกกระเทียมป่าเยอะนะคะ นี่ แล้วนี่ อันนี้ ก็คือพามาดู อันนี้น้ำพามาดูเนี่ยค่ะ ใบกระเทียมป่า กระเทียมป่าเนี่ยนะคะ มันจะมีลักษณะ นี่ อยู่กันเป็นกลุ่มแบบนี้ค่ะ มีก็มีแบบที่มันมีน้อยๆก็มีนะคะ แล้วใบของเขาเหมือนใบ ใบดอกไม้อะค่ะ ใบดอกไม้อยู่ ยังไงอะ ใบดอกไม้แบบแบบคล้ายๆทิวลิปอะไรพวกนี้นะคะ คล้ายๆทิวลิปอะไรพวกนี้นะคะ นี่ นะ แต่ว่า ใบเขาจะแบบบางๆ ทิวลิปมันจะแบบใบหนาๆนะคะ เออ แล้วใบเขาก็จะเล็กกว่าใบทิวลิป มันก็มีบางสายพันธุ์นะคะ ที่แบบใบทิวลิปอะที่มันมันแบบไม่ใหญ่มาก แล้วเวลาที่เราสังเกตนะคะ ก็คือ นี่มันจะเป็นแบบนี้ นะคะ นี่มันจะเป็นแบบนี้ แล้วกลิ่นเขาอะค่ะ ก็จะเป็นแบบ กลิ่นกระเทียมมาเลยนะคะ อืม เราชิมดู มันจะรสชาติหวานๆ อืม รสชาติหวานๆอร่อยดีค่ะ แล้วก็ เนี่ยนะคะ ถ้าเกิดฮะ คือเผ็ดนะคะ <laughs> แล้วก็อันนี้นะคะ เขาจะเป็นอย่างนี้ เขาก็ออกมาเป็นช่อแบบนี้นะคะ แล้วดอกเขาก็จะเป็นเหมือนเนี่ย นี่ นี่แหลมๆแบบนี้ ข้างในก็จะเป็นแบบเหมือนเม็ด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 เหมือน เหมือนเม็ดดอกหอมอะค่ะ เหมือนดอกหอมอะ คล้ายๆกันเลยนะคะ นี่ นี่ คือแถวเนี้ยเยอะมากนะคะ บ้านน้ำนะ อันนี้คืออยู่ อยู่หลังบ้านน้ำอะ ไม่ ไม่เกิน ห้าสิบเมตรมั้ง เออ แล้วมันเยอะมากตรงนี้นะคะ น้ำก็มา น้ำก็จะมากับมีด น้ำก็จะมากับมีดอย่างนี้นะคะ คือช่วงนี้น้ำ น้ำจะบอกว่าแบบ คือบางคนน่ะเขาหาซื้อต้นกระเทียมป่ากันในห้างนะคะ คือแพงนะ แต่น้ำอ่ะ คืออยู่ที่นี่จนแบบ จนแบบ โอ๊ย ไม่เอาแล้ว ไม่อยากกินแล้ว ช่วงนี้คือไม่อยากกินกระเทียมป่าเลยนะคะ คือแบบมันงามมากนะคะ เพื่อนดู โอ้โห นะ แล้วแบบ เดี๋ยวน้ำจะถอนขึ้นมาให้ดูนะคะ อืม น้ำว่า น้ำอยากเอาไปทำกิมจิอยู่นะ แต่แบบขี้เกียจทำไง นี่ มันอวบมากค่ะ เนี่ยคือถ้าเกิดเอาไปทำ ทำอะไรอะ ถ้า ถ้าเอาไปทำพวก เอ่อ ต้มกินกับน้ำพริก ผัดน้ำมันหอยอะไรพวกนี้ค่ะ อร่อยมากค่ะ มันจะหวานไปเลย แต่ว่ามีข้อเสียคือ ถ้าเกิดว่าบ้านใครสามีอ่ะไม่ชอบกระเทียมอ่ะ กินกระเทียมอ่ะ กลิ่นเนี้ยจะออกมาตามฉี่ ตามเหงื่อเรากลิ่นปากอะไรพวกนี้นะคะ โอ้โห คือน้ำอ่ะทำกินแค่บางส่วน คือ คือมันเราอยู่ที่นี่แบบหลายปีแล้วไงคะ แล้วเรารู้สึกว่าเออ มันกินจนเบื่อแล้ว แค่กินทุกปีก็พอแล้วอะไรประมาณเนี้ย แต่ช่วงที่น้ำเก็บอะส่วนมากน้ำมันจะเก็บอ่อนๆช่วงนี้ แล้วก็พอ พอตอนที่มันมีดอกอะค่ะ น้ำ น้ำก็เก็บอยู่นะคะ เก็บไปใส่ตู้เย็นไว้ พอเวลาเราอยาก อยากแกงอ่อม แกงอะไรพวกนี้ค่ะ น้ำก็เอาไป น้ำก็เอาไปใส่ไปด้วยกันกินนะคะ นี่ เนี่ยมันสวยมากเลยนะคะ ใบมันก็จะเป็นแบบเนี้ย ดูใกล้ๆ ดูชัดๆนะคะ นี่ ใบมันจะเป็นแบบนี้ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ กลิ่นกระเทียมแบบตึมเลยนะคะ พอถ้าเกิดว่าเรา เราฉีเรา เราเด็ดมาแล้วเราขยี้ดูอะค่ะ กลิ่นมันก็จะแบบขึ้นให้เรารู้เลยว่า เออ อันนี้คือต้นกระเทียมป่านะคะ อันนี้คือเป็นสมุนไพรนะ เออ ไม่อันตรายนะ นี่ดอกเขาก็จะเป็นแบบเนี้ย ไม่มีอะไรเลยนะ คือดูง่ายมากอะค่ะ ดูง่ายนะ อืม ที่เยอรมันเขาเรียกว่า Bärlauch นะคะ เออ น้ำคิดว่าใครๆก็น่าจะรู้จักนะ ถ้าเกิดว่าแฟนไม่รู้จักแสดงว่าเขาอยู่ในเมืองมากอะ ถ้าอยู่ในเมืองมากแล้วเขาแบบ คือเขาไม่ทำอาหารเลย เขาจะไม่รู้จัก Bärlauch นะคะ Bärlauch นี่ ถ้าฝรั่งเขาอะเอาไปทำก็จะเอาไปทำเป็นพวกพาสโต้อะไรพวกนี้นะคะ คือ กินกับสปาเกตตี้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทำ ทำเป็น อ่า ครีม ครีมซอสพวกนี้นะคะ กินกับ กินกับขนมปังอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าไม่ใส่เยอะ ยังไม่ได้ ไม่ได้กินแบบของเราเนาะ แบบของเราแบบเวลาทำผัด ผัดตับนะ เออ ผัดตับเนี่ย เอา เอาใบกระเทียมป่าเนี่ยนะคะ เขาเอาต้นกระเทียมป่าอ่อนๆเนี่ยนะ ไปผัด ผัดแล้วแบบ เออ ใส่ผักเยอะๆนะ อร่อยอะไรเงี้ยนะคะ ก็วันนี้น้ำก็พามาดูแค่นี้นะคะ โอ้ เยอะเหมือนกันนะ อันนี้คือเป็นส่วนที่น้อยที่น้ำมาพามาดูนะคะ ส่วนที่เยอะคือ เต็มเลยค่ะ มองเป็นทุ่งสีเขียวเลย อันนี้แค่ตรงแม่น้ำเฉยๆนะคะ เออ แต่วัตถุประสงค์ของน้ำวันนี้ก็คือมาดูหอมด้วยนะคะ หอมป่านะ วันนี้ก็ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วมาเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ มือเดียว มือเดียว สวัสดีไม่ได้ วันนี้แม่ไปละ แม่ขอตัวน้องหลับนะคะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ